ลูกแม่กิน้เาเปียกก่อนต้มนะไม้ ก้าบสบายดีเบิร์ดสุขุมสุคนทุกใจทุกมุมทุะฮักทุกท่าตอนแรกวันนี้คอยกาสีมาต้มข้าวเปียกให้แม่กินเพราะว่าแม่กะน,นอนอยู่เตียงและบัวสบายเป็นไข้กินเขา้าแต่ว่าเขาเนี่วหนีงงน่งโบล่งต้องได้ต้มข้าวเปียกให้คนกินหลังจากนั้นจึงเอามาเฮหดอาหารการกินสุขภูวารกินอีกก็คืออันนี้แหละ ข่าวเจ้าเข่าวเจ้าที่เ้าตำ้เราจะต้มน้อยนึงตม้มปลาไหลดอกสำพูดีแม่กินอิ่ตมต้มข้าวเปียกแล้วก็เฮาจะใส่ปลาแห้งปลาแห้งที่แม่ฝ้นส่งมาให้ล้าม้อก่อน ใส่หัวสีไคสนับหัวสีไคก็มีสรพคุณต่อห่างกายของเฮาคือกัน ต้มข้าวเปียกนี่ใส่เวลาดนสำมซาข้าวมันสิเปื่อยต้องทาดนข้าวที่เขาตากมือนี่มืออื่นเขาตำข้าวไฮไม้ข้าวไม่นี่อยู่บ้านเฮานี่เขาบวตาก晒แดดนะขาว่าคลังเพราะว่ามันคลังยนยัง ข้าที่เฮาเก็บเกี่ยวใหม่นี่ต้องตากอยู่เพื่อนครัวบแบบนี้บอนเตาไฟตากสาแดดกับบได้โอ้ขาเปียกเขาต้มนี่ฟดแห้งแล้วนี่เขาจะเอาปลาแห้งมาใส่เลย มั่นคือกั้นในป่าสนิทนี้โอเคเอาจจะใส่เลย เกลือกับแป้งนัวนี่ยมาต้องใส่ลายสำหรับคนไข้ สบและวบบนี้ได้ใส่บ่วงตะแกงของพีมมนทานมานี่เฮาใส่บ่วงตะแกงคืออันนั้นเสียมเอฟซี FC กันนี่ไลยทานมาคือเสียมก็เลยพีมนตัดสินใจซื้อบ่วงตะแกงมาให้เลย ใส่ปลาแดงอีกน่อยนึงต้องใส่าย รีสุกแล้วแต่เราจะโปร่งออกเลยตักใส่ถ้วยเลย ถ้วยกะถ้วยพิมลเนาะตักหน่อยนึงเนาะาว่าแม่กินบ่เบิดถ้าว่าแม่กินเบิดในถ้วยนี่เฮาจะตักใหม่ เปียกกบพอดีอุ่นแต่เราจะให้แม่ลูกมากินข้าวเปียกก่อนแล้วจึงคอยกินยาไปลูกแม่กินข้าวเปียกก่อนพอดียังอุ่นอยู่ห่อนก็นได้เป็นไข่ซองสามมือแล้วไข่ขึ้นแห้งสงน,นี้แม่นี่บ่สบายตลอดเลย เก็บตลอดออดๆอแอดๆห่างไายออนเพียยานิ้วอ,อื่นกับบูมีม่แต่ยาติดทัวรืแล้วก็ปลาล่าให้คนกินปลาลานี่ก็ลข้างแล้วที่แม่กินแต่ว่ามันบ่ค่อยดีปันไดเพราะว่าแม่กินตลอดปละล่า ยาอีอันนี้อันนี้แม่ยาของล่วงพ่อลวงพ่อจักรีเพิ่น,นส่งมาให้แต่โดนแล้วยานี่ยาแกอัน,นไอนอันนี้ให้แม่กินกินน,นั้นขเขาเปียก้่อนแล้วจึงคอยกินยา อันนี้เมนปลาอีกปลาของหลวงพ่อจักรีคือกันยังลายูปลากินคาบหนึ่งนี่ซองเม็ดปลาแต่สองสนิดนี้แหละยาทีแม่กำลังกินตอนนี้เพราะว่าแม่เป็นไข้ช่งนี้นี่เป็นไอเลย แต่เขาก็บอก่ให้ซูปยาแต่แม่ก็อดบด่ได้แต่ว่าไข้แน่นี่นึงเพิ่นกับลุกมาซูปอีกจะไ,ได้ก็กินไปจังซันละกินยาไปพอกแต่ส่วงแม่ไข้อัน,นี้ไข่แน่เพิ่นอดแน่กินยาให้เบิด พยายามกินให้เบิดเลยแล้วจึงกินยาส่วงเจ็บไข้นี่กินย่งกรบโรแบแซบดอกแต่ากับพยายามกินเพียงแต่ว่าบวหายทองว่างแต่ว่าในเขาเปียกหันมีกลางปลาลายเวลาแม่กินกับค่อนข้างลำบากนอยนึงต้องได้คายออกอันนั้นกางปลาอีก ดีบดเจียงเลยมากินปลาหนีกิน,รน,กนครับละสองเม็ดเอาเอาน้ำโตแม่กับฮอดแห้ง ส่วนนั้นยาแก้ไอน่ิดน้อยในกินส่วนไก่ซีนอนตอนนี้อย่ากินปลาก่อนกินปลาแล้วก็บพักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งจึงค่อยกินยาแก้ไออีกโอเคต่อไปก็เราจะเฮ็ดอันนั้นของกินนะเฮากินอีกเนาะกินข้าวตอนแรกเพราะว่าแม่ก็ได้กินข้าวเปียกแล้ว รับอาหารตอนแรกวันนี้เราจะเฮ็ดน,นั้นต้มน้ำไม้ต้มน้ำไม้แล้วก็ใส่ปลาแห้งแบ่งครื่องไว้ต่อไปอีก สชวนเขานี่พอนึ่งแล้วตั้งแต่เขากลับมาต่ให้นี่พอนึ่งเข้าไว้เลยพอดีคอยตุ้งคาเพเปียให้แม่แล้วก็เห็ดของกินก่อนเขาจะตั้มนี่ใส่เกลือบวให้ม้เพ็ดมันโปะเขาตาใส่เกลือำซำมเขาใส่อันต้มน้ำไม้เลย ງົມສາວເລນ หอมบัวน,บน,นี่บ้านเฮา่นี่ปลูกมันเกิดได้ดีนะแต่ผักเทียมนี่เฮาปลูกมันบ่กเกิดเนาะต้องได้ซื้อน้ำข้าเจ้านะแต่ตลาดผักไอกตุ่อีกหลักๆันี่ยู่บ้านเฮา่นี่ไม่แต่หอมบัวกับผักไอกตุเนาะที่เฮาใส่ตลอดส่วนเห็ดอาหารการกินนี่ได้แล้ว,ลวสิ่งนี้นาะ ปลาแดกกอนให้มันหอมโอ้น้มฟตุตแห้งขนาดต่อไปหาจะใส่อันทังหอมเลยเพราะว่าของกินเห่ามันสุกแล้วใส่ทังหอมนี่ตรงออกเลย หอมและบาดนี่หน่อไม้ส้มใส่ปลาแห้งเห็ดแบบวิธีบานเฮาเลยเห็ดเมนูเดียวนี่แหละบานเฮานี่็นไลยาหานก,กันกินบุหรี่บหรายได้ย่างก่เห็ดกินแบบนั้น ใส่ถ้วยเดียวเลยถุวีเต็มถ้วยอือนี้แมนเขาอันนี้แม,นเ,น,น,มนเขาเปียกที่มันเลือแม่กินโบเบิร์ตเราก็ตักใส่ถ้วยอีกเอาอีกจะกินอสองเมนูเขาเหนียวสดๆใหม่ๆอหอม ตอนนี้พอกับน้องทรายกับมาห่วงพาแล้วส่วนแม่นี่ก็นอนอยู่ทึงเตียงนี่แหละเพราะว่ากินข้าวเปียกแล้วเอามามามาทุกคนมากินข้าวแรงน้ำกันต้มน้องไม้ใส่ปลาแห้งแล้วก็ข้าวเปียกชีเรียลแม่กินบะเบิ๊กกินกับข้าวเหนียวเอาลองมือ สุดนาำเที่ยวเขาให้ยังหมดแล้วถต่ว่าพุ่นปุบตุกนี่น่าจะแล้ว เพราะว่าข้อบลลงไปเอาเครื่องนี่น่าจะแล้วอีกเพราะว่าข้อกัขาดอันสี่วันสี่วันแต่แบบพ่อแม่มาเกี่ยวขา้าวใส่ซอมวันเท่านั้นเพราะว่าคนตกลงไปเอาเครื่องกับสี่วันสามคืนเอานอนอยู่ซีกองสองคืนแล้วก็นอนอยู่ระหว่างทางคืนหนึง่ง น้องแย่เกิดมาได้ไปช่วยเรียกยเพื่อนยุซานว่าน้องแย่าจะเข้าห้องรียนมีเวลาแต่วันเสาร์วันอาทิตย์น้องแย่จึงได้ขับไปเกี่ยวข้าวในห่าจ แจวแจวี่มลคือกันนี่แหละเอาบาได้ตามแจวที่สำเร็จทูตอนนี้ผมเขาก็กินขาวแรงเรียบร้อยือวอิอ่มเต็มที่ แลวก็สำหรับคลิปนี้ก็สีจบลงยินดีเลยต้องขอบอกขอบใจทุกท่านที่ขาบาเบึงผสมตายตนจนจบถามักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ถาทุกใจอย่าลืมฝากกดแร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพวกเราได้เหตุคลิปต่อๆไปเอาเนาะขอ,ขอบใจบ๊ bye จายบายจอกันคลิปต่อไป